ประเด็นเรื่องในรายการพอดแคสต์ของเราที่ชื่อว่าอ่านหาแก่นธรรมเนี่ยเมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็หาแก่นบางอย่างที่หนังสือเล่มนี้มาช่วยเราตอบคำถามจากโจทย์ใช่ไหมครับว่าเอ๊ะการคลายปริศนาชีวิตคืออะไรเนี่ยแล้วเราก็ได้คำตอบที่1มาแล้วว่าbe true to yourself นะคุณต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองหาตัวเองให้เจอนะว่าคุณจริงๆคุณคือใครคุณเกิดมาเพื่ออะไรทำอะไรที่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งซึ่งถูกใครคาดหวังหรือมันเป็นความฝันของใครที่ยัดเยียดให้กับคุณเนี่ยนะครับ ในแง่มุมนี้เนี่ยครับหลวงพี่มีประเด็นอยากจะเสริมเพิ่มอะไรไหมครับเพราะว่าหลวงพี่เองก็ เคยตามกระแสแต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเรียนจบวิศวะต่อโทวิศวะด้วยแล้วก็มาทำในงานซึ่งไม่ได้มองเรื่องเกี่ยวในเชิงวัตถุหรือผลตอบแทนแต่มันเป็นงานที่ทำเพื่อนำความรู้ทางวิศวกรรมไปใช้กับคนอื่น ก่อนที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์นี้ในแง่มุมนี้หลวงพี่หาตัวเองเจอได้ยังไงครับซึ่งมันสวนกระแสสุดๆ
คือมันจะมีสัญญาณบอกเราเพียงแต่ว่าเราจะรับฟังมันหรือเปล่า
ใช่ครับ
สัญญาณมันมาจากทั้งเหตุผลเหตุการณ์รอบข้างและทั้งกับภายในตัวเราเองที่เราจะตั้งคำถามว่าเฮ้ยเรากำลังทำสิ่งนี้หรือทำสิ่งที่คนรอบข้างบอกให้เราทำไปเพื่ออะไร
ครับ
จริงๆถ้าเล่าย้อนกลับไปชีวิต เราก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันใน setting หรือฉากเหตุการณ์คล้ายๆกันมากกับ อาตมากับโยมพี่จักรเนี่ยนะในการที่เลือกเรียนเป็นวิศวะก็ดีในการที่เราจะออกมาทำงานในยามที่สภาพเศรษฐกิจไม่ดีก็ดีเลย
ครับ
แต่อาตมาว่าถ้าตอบคำถามโยมพี่จักรอันเนี้ยช็อตหรือซีนที่ชัดที่สุดเลยคือการบวชดีกว่าเพราะว่าที่ตอนบวชมาแล้วเนี่ยนะคนก็มักจะถาม
อืม
ว่าก่อนบวชทำอะไรครับ แล้วพอตอบว่าก่อนบวชจบวิศวะจุฬาเนี่ย
ครับ
คนก็มักจะถามว่าอ้าวแล้วบวชทำไม คือไอ้เอาของเขาเนี่ยนะมันสะท้อนหลายอย่างว่าไอ้การตัดสินใจบวชนี่ดูจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไหร่
<chuckles> ครับ อา
คือคนถ้ามีทางเลือกชีวิตดีๆไม่ควรบวชว่างั้นเถอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้การที่เราตัดสินใจ ที่จะ ออกเดินทางศึกษาหาความรู้หรือว่าหาคำตอบหรือแม้แต่ ทำในสิ่งที่เราจะเรียกว่ารักหรือเห็นประโยชน์ก็แล้วแต่กรณีเนี่ย อาตมาเลยรู้สึกว่ามันต้องอาศัยความซื่อสัตย์กับการรับรู้ของตัวเรา
อืม
มากและอีกอันหนึ่งนอกจากซื่อสัตย์ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็พูดไว้ด้วยเนี่ยในบทเนี่ยคือการเดินตามหัวใจตนนั้นต้องกล้า คือนอกจากซื่อสัตย์ในการที่จะสังเกตใส่ใจเรียนรู้สัมผัสไอ้สัญญาณบอกได้แล้วเนี่ยยังต้อง
ใช่ครับ
กล้าที่จะ เดินตามทางนั้น ซึ่งบางครั้งอย่างที่โยมพี่จักว่าคือมันเมื่อมันไม่ใช่ทางที่คนส่วนใหญ่เดินเนี่ยมันจะว้าเหวสักนิด มันอาจจะดู
โอ้โฮ
ลำบากสักหน่อย
ครับ
ในการที่จะต้องเลี้ยวออกไปทางซ้ายหรือทางขวาจากเส้นทางที่คนปกติเดินเนี่ยแต่อาตมาย้ำตรงนี้หลายทีเหมือนกันเวลาคุยกับญาติโยมว่าสำคัญมากเพราะ ทางที่คนส่วนใหญ่เดินบางทีอาจจะไม่ใช่ทางที่ถูกก็ได้
อืม
อย่ามั่นใจว่าทางที่คนส่วนใหญ่เดินเป็นทางที่ถูกและอย่าลืมว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าที่ออกไปบวชก็เพราะเห็นว่าทางที่คนส่วนใหญ่บูชายัญและใช้ชีวิตอยู่ มันมีอะไรผิดปกติ
ไอ้การที่เราหาตัวเองเจอในท่ามกลางกระแสที่มันเชี่ยวกรากมากๆในปัจจุบันเนี่ยฮะ หลวงพี่มีสิ่งที่อยากจะบอกกับคุณผู้ฟังไหมครับว่าโอ้โหคุณจะต้องแข็งแกร่งมากๆเลยถูกไหมครับมันเหมือนกับมันเป็นเราเป็นก้อนหินที่อยู่ในลำธารแล้วมีน้ำป่าทะลักอันเชี่ยวกรากมากระแทกหินก้อนเนี้ยที่พร้อมจะหลุดจากสิ่งที่เรายึดมั่นอยู่แล้วก็ลอยไปตามกระแสเป็นหลักลอยหลงโลกก็ไหลไปเรื่อยแล้วอาจจะกลายเป็นบุคคลซึ่งไม่สามารถน็อกเกมชีวิตนี้ได้แล้วมานั่งเสียใจในภายหลังว่ารู้งี้ใช่ไหมมนุษย์รู้งี้นะเต็มโลกไปหมดเลย หลวงพี่มีคำแนะ
ใช่ใช่ใช่
นำกับคุณผู้ฟังไหมครับว่าแล้วเราจะเป็นก้อนหินที่ยืนหยัดอยู่บนความเชื่อบนเสียงหัวใจของตัวเองเนี่ยมันมีหลักคิดหรือว่ามีเทคนิคอย่างไรบ้างไหมครับ
หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หลวงพ่ออุปัชฌาย์ของอาตมาเนี่ย ท่านพูดเปรียบเทียบไว้อันหนึ่งซึ่งอาตมาชอบใจมากคือท่านบอกว่าในกระแสน้ำที่ไหล แรงเนี่ย และถ้าเรารู้ว่ากระแสนั้นมันผิดปกติมันไม่ใช่ทางที่ถูกที่สุดเนี่ย การที่เราไหลตามกระแสเนี่ยย่อมไม่ใช่ทางเลือกที่ดี ในขณะเดียวกันถ้าเราจะไปต้านกระแส ก็อาจจะ ย่อยยับ
อืม
แต่ ทางที่เราเลือกได้คือถ้าเรารู้เป้าหมายชัดว่าเราจะไปไหน เปรียบเหมือนเราเป็นเรือ ลำเล็กๆเนี่ย
ครับ
การที่จะไปต้านกระแสอาจจะทำไม่ได้เราอาจจะเอา ทำตัวเป็นเขื่อนกั้นน้ำไม่ได้
อืม
แต่เราสามารถที่จะเดินทางทวนกระแสได้ การเดินทางทวนกระแสเพื่อไปสู่เป้าหมายของเราเนี่ย มันสามารถทำได้แต่มันต้องอาศัยความพยายามความกล้าความซื่อสัตย์ ทั้งชุดเนี่ย ที่จะค่อยๆพาเราเนี่ยสมมุติลมมันพัดลงใต้อะแต่เราจะไปตะวันออกอะ เราอาจจะพาสายน้ำทั้งหมดไปตะวันออกกับเราไม่ได้หรอก แต่อย่างน้อยเรานี่แหละ ที่จะต้อง ดำรงทิศทางตัวเองให้ได้มีหางเสือและมีเครื่องยนต์ หางเสือคือเป้าหมาย
ครับ
ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยถ้าว่ากันตามภาษาพระก็อิทธิบาทสี่นะโยมที่จะ มีความศรัทธาความรักความตั้งใจมุ่งมั่นมีความเพียรมุ่งไปมีจิตใจจดจ่อ
อ๋อ
มีการที่จะใช้ปัญญาพิจารณาไปแต่ละทางแล้วเมื่อเราคนหนึ่งที่ทวนกระแสได้เราจะเป็นปัจจัย ให้กระแสน้ำและผู้คนหรือเรือลำอื่นๆเนี่ยเดินทางไปในทิศทางที่ถูกต้องถูกตรงได้มากขึ้น ถ้าคุณมีหางเสือแต่คุณไม่มีเครื่องยนต์น่ะมันก็เพ้อฝันน่ะ
ใช่ครับ
คุณมีเครื่องยนต์แต่ไม่มีหางเสือคุณก็เหนื่อยทั้งชีวิตโดยไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่
คุณผู้ชมจดยิกเลยนะครับสำหรับท่านที่พอจะหยิบอะไรมาจดได้นะครับว่าวันนี้คุณมีหางเสือและเครื่องยนต์แล้วหรือยังนะครับหางเสือก็คือแน่นอนต้องมีเป้าหมายหาตัวเองเจอฟังเสียงหัวใจนะครับไม่ปล่อยไหลตามกระแสสังเกตตัวเองว่าในแต่ละวันเราทำสิ่งใดแล้วเรามีความสุขเรารู้ว่าเราทำสิ่งนั้นได้ดีแล้วมันคือใช่เราสังเกตไปเรื่อยๆนะครับอย่าปล่อยไหลไปเรื่อยเปื่อยนะครับแล้วเราจะเริ่มรู้ว่าจริงๆแล้วเราเกิดมาเพื่อทำอะไรเพื่อสร้างอะไรแล้วเมื่อเจอปั๊บหลังจากนั้นหางเสือเราจะปฏิบัติการชัดเจนใช่ไหมครับในการคัดท้ายในทุกๆวันในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตในการที่ทำให้หัวเรือของเราเนี่ยมันเริ่มเบนเข้าสู่ทิศทางและเป้าหมายนั้นอย่างแท้จริงแม้ว่ายังไม่ถึงแต่การที่มันเริ่มไหลเข้าสู่เป้าหมายมากขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างน้อยวันนั้น100เมตร1กิโลเมตรเนี่ยมันก็สร้างความสุขและความอิ่มเอิบระหว่างทางได้ทุกๆวันใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องที่2คำที่2นะครับที่หลวงพี่บอกคือคำว่าต้องมีเครื่องยนต์หรือมีอิทธิบาท4ใช่ไหมฮะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะครับที่จะต้องครบเครื่องเพราะเครื่องยนต์ไม่ดีพอมันก็ไม่สามารถนำพาเรือของคุณเนี่ยไปสู่เป้าหมายชีวิตนั้นๆได้นะครับโอ้โหเลอค่ามากๆครับต้องกราบนมัสการจริงๆนะครับ